สวัสดีค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะ คลิปนี้ยังอยู่กับเรื่องการเรียงลำดับจำนวนนับ1ถึง10 และ0นะคะ โดยวันนี้ครูมีวิธีการลดทีละ1และเพิ่มทีละ1มาฝากค่ะ การเรียงลำดับจากจำนวนนับจากน้อยไปมากโดยการใช้การเพิ่มทีละ1นะคะ เช่นมีโจ๊กนะคะ ตอนแรกเราก็มี1ถ้วยใช่ไหมคะ ทีนี้เราเพิ่มทีละ1นะคะ เวลาเราเพิ่มที1ก็หมายความว่าเราบวกไป1ค่ะ โจ๊ก1ถ้วย บวกไปอีก1ถ้วย ก็จะเป็นกี่ถ้วยคะ ใช่แล้วค่ะ บวกไป1ถ้วยก็จะเป็น2ถ้วย จาก2ถ้วยนะคะ เราเพิ่มไปอีก1ค่ะ บวกเพิ่มไป1บวกเพิ่มไปอีก1นะคะ2บวก3ก็จะเป็น1 2บวกไปอีก1ก็เป็น3ค่ะ นับเพิ่มไปทีละ1นะคะ ก็จะเป็น3ถ้วยใช่ไหมคะ เสร็จแล้วจาก3นะคะ เพิ่มไปอีก1ค่ะ บวกไปอีก1 3นับไปอีก1เพิ่มไปอีก1 3เพิ่ม1ก็เป็น1 2 3เพิ่มอีก1ก็เป็น4ค่ะ เราก็จะได้4ถ้วยแล้วนะคะ และ4ถ้วยนี้ถ้าเกิดเราเพิ่มไปอีก1ค่ะ นับเพิ่มไปค่ะ จาก4ก็จะเป็น จาก4ก็จะเป็นอะไรคะ1 2 3 4จาก4ก็จะเป็น5ค่ะ นะคะ ถ้าเราเรียงจากน้อยไปหามากโดยการเพิ่มทีละ1เราก็จะได้เป็น1 2 3 4แล้วก็5ค่ะ เราก็จะเพิ่มไปเป็น1 2 3 4แล้วก็5เป็นการนับจากน้อยไปหามาก เรียงไปจากน้อยไปหามากนะคะ โดยการเพิ่มทีละ1เรามาดูวิธีการเรียงจำนวนนับจากมากไปหาน้อยโดยการลดทีละ1บ้างค่ะ อันนี้ดูนะคะ ลูกอมค่ะโอเล่กลุ่มแรกมีกี่เม็ดคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีทั้งหมดอยู่ก่อนนะคะ ตอนแรกก็มีอยู่10เม็ดเลย ทีนี้ เมื่อ โอเล่10 เม็ดเอาออกไปเม็ดหนึ่งนักเรียนเห็นไหมคะ เอาออกไปเม็ดหนึ่งเม็ดนี้ไม่มีจะเหลือกี่เม็ดคะเราลองนับกันดูค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ลดจาก9จาก10ลดไป1นะคะ10แล้วก็เป็น9ค่ะ อ้าวต่อไปจาก9นะคะนักเรียนจะสังเกตว่ามันหายไปกี่เม็ด หายไป2เม็ดลูกแถวบนหายไปเม็ดนึงแถวล่างหายไปเม็ดนึงแล้วเหลือกี่เม็ดล่ะคะ1 2 3 4 5 6 7 8หายไปอีก2เม็ดก็เหลือ8ค่ะจาก9เนี่ยหายไปอีกเม็ดนึงก็เหลือ8นะคะอ้าวจาก8เม็ดนักเรียนจะสังเกตแถวนี้นะคะข้างบน4ข้างล่างก็4แต่มันหายไปเม็ดนึงอีกลดลงไปจาก8ไปอีก1เม็ดนะคะลดจาก8ไป1เม็ด เหลือเท่าไหร่คะ1 2 3 4 5 6 7หายไปอีก1เม็ดลดลงไป1เม็ดจาก8เม็ดลดไป1เม็ดก็เหลือ7เม็ดค่ะ เอาต่อด้วยข้างล่างค่ะ หายไปอีกค่ะไม่เหลือแถวข้างบนก็ไม่เหลือค่ะ แถวข้างล่างก็ไม่เหลือเหลืออย่างละ3เม็ดแล้วเนี่ยจาก7หายไป1เม็ดลดไปทีละ1เม็ดนี่จาก7เหลือเท่าไหร่คะ1 2 3 4 5 6จาก7เม็ดหายไปอีก1เม็ดก็เหลือ6เม็ดค่ะ ต่อจาก6เม็ด มันหายไปอีก1เม็ดนักเรียนเห็นไหมคะไม่เท่ากันนะมันหายไป1เม็ดมันเหลือกี่เม็ดคะ1 2 3 4 5เหลือ5เม็ดค่ะ อันนี้เป็นการลดทีละ1นักเรียนจะเห็นว่าจาก10นะคะมันก็จะเป็น10แล้วก็เป็น9 8 7 6แล้วก็5นักเรียนดูนะคะจาก10 ก็เหลือ 9 จากมากสุดนะคะ 10 คือมากสุดเนี่ยลดลง 1 ก็เหลือ 9 ลดลงมาอีก 1 ก็เป็น 8 ลดลงมาอีก 1 ก็เป็น 7 ค่ะ จาก 7 ลองลดลงมา 1 ก็จะเป็น 6 ค่ะ จาก 6 ลดลงมาอีก 1 ก็จะเป็น 5 นี่คือการเรียงจากมากไปหาน้อย โดยการใช้การลดทีละ 1 นะคะ ลดทีละ 1 ก็จะเรียงลำดับอย่างนี้ 10 มากที่สุด แล้วก็ค่อยๆลดมาจาก 10 นักเรียนจะเห็นว่ากว่าจะถึง 7 เนี่ยมันลดไป 3 แล้วนะคะ มันจะลดไปเรื่อยๆนะคะก็เรียกว่าจากมากไปหาน้อย หรืออีกเทคนิคนึงนะคะ อันนี้บางคนอาจจะไม่ถนัดไปดูอีกเทคนิคนึงง่ายๆมากเลย ไปฟังครูกันค่ะ เอาละค่ะสำหรับเทคนิคการใช้การ เรียงลำดับจำนวนนับนะคะ1ถึง10 แล้วก็0เนี่ยเทคนิคอันนี้นะคะเป็นวิธีง่ายๆ ที่นักเรียนอาจจะใช้อยู่แล้วก็ได้สำหรับบางคนนะคะ คือการนับ เรานับของเราธรรมดาเนี่ยค่ะเป็นเทคนิคที่ใช้เพื่อเรียงลำดับจำนวนนับได้นะคะ ในที่มันไม่เกิน 10 เพราะนิ้วมือเรามี 10 นิ้วนะลูกเนาะเราก็ใช้เทคนิคนี้อย่างแรกเลยคือการเรียงจากน้อยไปมากเนี่ย เรียงจากจำนวนน้อยไปหามาก ก็เป็นการนับลูกนับปกติที่นักเรียนนับตั้งแต่0ถึง10นะคะ นักเรียนก็อาจจะนับได้ว่า 0 1 1 นะคะ 2 3 4 5 6 7 8 เห็นมือครูไหม8 9 แล้วก็10นะคะ นักเรียนก็จะนับได้ 10 นี่คือเรียงแบบจากน้อยไปหามาก นับเลขจากน้อยไปหามาก คือนับจากจำนวน0เลย ซึ่งไม่มีเพิ่มมาทีละ1ก็เป็น0แล้วก็1จาก1แล้วก็ไป2จาก2แล้วก็ไป3จาก3แล้วไป4จาก4เพิ่มไปอีก1ก็เป็น5เพิ่มไปอีก1ก็เป็น6เพิ่มไปอีก1ก็เป็น7เพิ่มอีก1ก็เป็น8 8แล้วเพิ่มไปก็เป็น9 9แล้วก็เป็น10นะคะ นี่คือการเพิ่ม นับจากน้อยไปหามากจาก0ถึง10โดยการนับปกติค่ะ วิธีนี้จะทำให้นักเรียนช่วยหาเลขข้างหน้า เลขข้างหลัง เลขที่ขาดหายไปได้นะคะ เลขที่ขาดหายไปเราเติมได้นะคะที่มันไม่เกิน10นะคะ อีกวิธีหนึ่งอีกแบบหนึ่งคือการนับจากมากไปหาน้อย นับจากจำนวนมาก มากที่สุดของจำนวน1ถึง10คือจำนวน10ใช่ไหมคะ เราก็นับถอยหลังจาก10ให้ถึง0เขาเรียกว่าการนับถอยหลังนับจากมากไปหาน้อย คือตอนแรกเป็น10นะคะ นิ้วมือเรามี10นิ้วเนี่ย นะคะ ก็นับถอยหลังไป10แล้วก็อะไรคะหักไป1ก็จะลดลง1ก็จะเป็น9มากสุดคือ10ลองลงมาก็9 9แล้วก็8 8แล้วก็7 7แล้วก็6นะคะ จาก6เนี่ย จากมากไปน้อย 6 มากแล้วน้อยลงไป 1 ก็จะเป็น 5 จาก 5 แล้วก็เป็น 4 จาก 4 แล้วก็เป็น 3 จาก 3 แล้วก็เป็น 2 จาก 2 แล้วก็เป็น 1 จาก 1 ก็เป็น 0 ค่ะ ใช้เทคนิคนี้ในการนับจากมากไปหาน้อยเหมือนกันค่ะใช้เวลาหาตัวเลขที่มากกว่า 1 หรือเราจะต้องตัวหาตัวเลขที่มันขาดหายไปเราก็ใช้วิธีการนี้ได้เป็นเทคนิคง่ายๆที่กันง่ายๆนะคะง่ายมากครูเชื่อว่าหลายคนอาจจะแอบใช้อยู่ก็ได้วิธีนี้นะคะ สำหรับแบบฝึกหัดนะคะหน้าที่34ข้อ4นะคะเป็นการเขียนตัวเลขเขาบอกให้นักเรียนเนี่ยเขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่มากกว่า จำนวนที่มากกว่านะคะจำนวนที่มากกว่าจำนวนที่กำหนดให้อยู่ นะคะที่กำหนดให้อยู่1นะคะ คือเขาให้เลขอะไรมานะคะให้เติมเลขในวงกลมว่างๆนี่ให้มากกว่าเลขที่เขากำหนดให้มาอยู่1มากกว่าอยู่1คือบวก1อะค่ะ8มากกว่าอยู่1ก็เอา8ไปบวก1หรือบางคนอาจจะนับต่อใช้ก็ได้ใช้วิธีนับต่อก็ได้8แล้วก็อะไรคะ8แล้วก็9หรือคือ8 8แล้วก็9คือ8บวกอะไรคะเนี่ย ก็เอา8มาบวกกับ1 8บวกไป1ก็เป็น9เช่นกันค่ะอะไรมากกว่า5อยู่1ใช้วิธีบวกก็ได้5บวก1ก็เป็น6หรือบางคนบอก5นับต่อค่ะ5แล้วก็อะไรคะ5แล้วก็6นับต่อก็ได้นับปกติของเรา มีสีฟ้า2ตัวนั้นหนูลองไปทำเอง ส่วนสีเขียวนะคะก็บอกให้นักเรียนเขียนตัวเลขแสดงจำนวน น้อยกว่าจำนวนที่กำหนดให้อยู่1นั่นเอง ตรงกันข้ามกับเมื่อกี้ค่ะ น้อยกว่าจำนวนที่กำหนดให้อยู่1เขามีช่องว่างเว้นไว้ให้ วงกลมว่างๆเว้นไว้ข้างหน้า ให้น้อยกว่าจำนวนที่กำหนดให้เขากำหนด7ให้นะคะ เราอาจจะใช้วิธีนับถอยหลังก็ได้7แล้วก็อะไรลูก หรือเอา7 7ลบ ไป1ก็ได้ ชูขึ้นมา7นิ้วแล้วหักไป1นิ้วเหลือกี่นิ้วคะ ชูขึ้นมา7นิ้วหักไป1นิ้วก็ต้องเป็น6นิ้วค่ะ เห็นไหมคะน้อยกว่า7อยู่1ก็เป็น6คือเวลาเรานับเราก็ได้6 7หรือจะนับถอยหลังก็7 6อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ3น้อยกว่า3อยู่1เอา3ชูนิ้วขึ้นมา3นิ้วก็ได้ลูก แล้วลบไป1นิ้วเหลือกี่นิ้วคะ ชูขึ้นมา3นิ้วแล้วลดไป1นิ้วลดไป1ก็เหลือกี่นิ้วคะ หรือบางคนใช้นับวิธีนับถอยหลัง3แล้วก็อะไรคะ3แล้วก็2ค่ะแบบนี้ก็ได้นะคะนี่คือ ข้อ4กับข้อ5นะคะเดี๋ยวเราไปดูข้อ6ค่ะข้อ6เนี่ยเขาให้เราใส่ตัวเลขเรียงให้ถูกต้องเลขมันหายไป ในไก่แต่ละตัวนะคะนักเรียนดูทีละบรรทัดนะลูกอย่าไปดูปนกันนะ ไก่ทีละแถวอะลูกดูไก่ทีละแถวนะ ดูทีละแถวแถวที่1ข้อ1เขาให้0มาข้างหน้า ข้างหลังเป็นเลข4แสดงว่าจากน้อยไปหามากถูกไหมคะให้0มา0มีค่าน้อยที่สุดแล้วไปดูไก่ตัวสุดท้ายค่ะมันเป็นเลข4แสดงว่าข้างหลังมันมากก็น่าจะเป็นการเรียงจากน้อยไปหามาก นะคะเรียงจากน้อยไปหามาก0 1 1แล้วก็อะไรคะนับต่อค่ะ นับต่อไปเลย1ก็เป็น2จาก2ก็เป็นอะไรคะ เป็น3นะคะก็จะได้0 1 2 3 4นะคะ0 1 2 3 4เขาให้เราเติมตัวเลขที่หายไปนั่นเองนะคะ ข้อ2ก็เหมือนกันนะคะข้อ2ก็เหมือนกัน ดูค่ะดูเลขแรกคือ5ใช่ไหมลูก เลขสุดท้ายคือ9แสดงว่าข้างหน้ามันน้อยตัวเลขน้อยแล้วก็ไปหามากจาก5ไปหา9เนี่ยมันขาดเลขอะไรไปบ้าง จาก5ไปหา9 5แล้วก็อะไรคะระหว่าง5กับ6อีก5กับ7 5แล้วก็เพิ่มไป1ก็เป็น6ใช่ไหมคะ จาก6ก็เป็น7จาก7แล้วจะเป็นอะไรคะ เพิ่มไป1 7ก็นับต่อค่ะ7แล้วก็8ใช้วิธีนับต่อก็ได้ หรือบางคนก็บวก1ไปก็จะเป็น5 6 7 8 9 5 6 7 8แล้วก็9นะคะดูต่อไปค่ะ ข้อ3นะคะ ข้อ3เนี่ย เลขไก่ตัวแรกเลยลูกเจี๊ยบตัวแรกคือเลข4และตัวสุดท้ายคือเลข0 4กับ0 4มันมากกว่าหรือน้อยกว่า0คะ ใช่แล้วค่ะ4มันมากแสดงว่าอันนี้เรียงจากมาก ไปหาน้อยจากมากไปหาน้อย4นับถอยหลังค่ะนับถอยหลังก็ได้หรือลบ1ก็ได้4ลบ1ก็เหลือ3 3ลบ1จะเหลืออะไรหรืออย่างนี้มันยากไปนักเรียนนับถอยหลังค่ะ4 3 2แล้วก็1คุณแม่อาจจะให้เด็กๆชูมือก็นะคะจาก4ลดไปก็เป็น ชูขึ้นมา4นิ้วก่อนลดลงไปก็เป็น ลดไป1นิ้วก็จะเป็น3ใช่ไหมคะลดลงไปอีก1นิ้วก็จะเป็น2ลดไปอีก1นิ้วก็จะเป็น1แล้วลดหมดเลยก็จะเหลือ0นี่นับถอยหลังค่ะ นะคะ พอจะเข้าใจกันไหมคะดูนะ จากเลขข้างบนข้างหน้าข้อ4ข้างหน้าลูกเจี๊ยบเป็น6ใช่ไหมลูก เลขหลังเป็น2 6กับ2 6มากกว่าหรือน้อยกว่า2 6มากกว่าแสดงว่าข้อนี้เขาให้นับเรียงไปตั้งแต่จากมาก ไปหาน้อยจากมาก ไปหาน้อย นะคะนักเรียนลองชูนิ้วขึ้นมา6นิ้วลูก ลูกเจี๊ยบตัวแรก6นักเรียนลองหักนิ้วไปนิ้วนึงจะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ5ใช่ไหมคะหนูก็ใส่5ลงไป จาก5หนูหักนิ้วลงไปอีกก็จะเหลือ4ใช่ไหมคะเขาเขียน4ให้เราแล้วเราไม่ต้องเขียนนะคะจาก4เราลองหักนิ้วลงไปอีก1นิ้วก็จะเหลือ3ใช่ไหมคะ จาก3เนี่ยเวลาเราหักนิ้วลงไปลดลงไป1นิ้วเราก็จะเหลือ2แบบนี้ใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะไม่ยากเลยข้อ5ลองทำเองนะคะ ข้อ6กับข้อ7ก็เช่นเดียวกันข้อ6นะคะถึง10เลย เป็นการนับปกติข้อ7นับถอยหลังนักเรียนลองไปเติมเองนะคะ ลองทำดูสำหรับวันนี้นะคะขอจบเรื่องการเรียงลำดับจำนวนนับ นะคะ1ถึง10และ0เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ